อืมวันนี้เช้านี้อากาศสดใสจังเลย นั่นสิคะ ว่าแต่อันนานะ ได้ยินเรื่องของเพื่อนมาจากโรงเรียนเลยจะเอามาเมาให้พี่ๆฟัง เรื่องอะไรหรอ เรื่องอะไรหรอ ฮิฮิ เป็นเรื่องที่เชอรี่กำลังจะมีแฟนใหม่นะสิ จริงอ่ะ จริงสิ เชอรี่กำลังจะมีแฟนใหม่ อืมเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งของเขานี่ แต่ว่าเชอรี่มีแฟนหลายคนแล้วนะ ตั้งสี่ห้าคนแล้วอะถ้าอันนาจำไม่ผิดนะ อืมฉันก็ว่างั้นแหละ แต่อย่าไปยุ่งกับเขาเถอะเนาะ จริงปะ เอลิซา อืม จริงจริง อืม เดี๋ยวก็ได้ฉายาใหม่ว่าจุนจ้านแล้วฮ่าขำอ่ะ เชอะงั้นหนูขอตัวไปหาเรื่องมาพูดให้พี่ฟีฟังก่อนนะ ชอบจุนซะไม่มี พี่หนูได้เรื่องมาใหม่แล้วว่า หนูได้ข่าวว่า จัสมินน่ะ เขามีแฟนใหม่ด้วยแหละ อืม แล้วเกี่ยวอะไรกับเราอะ ก็อย่าไปจุ้นของเขาเหอะ ให้เขามีใหม่ก็เรื่องของเขา ก็อยากเมาให้ฟังอะ ชอบเป็นคนจุ้นเข้าใจปะ ฮ่า แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอันนะ คือ คือ โอลิซ่า โอลิซ่าไม่ใส่กางเกงในนอน <laughs> อันนา พี่ว่าเธออย่าไปจุ้นเรื่องของคนอื่นมากนะ เดี๋ยวก็จุ้นจนได้เรื่องหรอก ก็จริงอะค่ะ แต่หนูชอบจุ้น งั้นหนูไปก่อนนะคะ พี่คะ หนูไปรู้เรื่องลับของบริษัท น้ำแข็งใสมาแหละ บริษัทน้ำแข็งใสนะ มีเงินเดือนเดือนให้พนักงานเดือนละหกพัน เอ้ย เดือนละหกหมื่นแน่ ได้เงินเยอะเงินเดือนเยอะกว่าเป็นพนักงานอะไรต่างๆอีกอะ เธอนี่จุ้นจนได้เรื่องอีกแล้วนะ นั่นสิ เดี๋ยวแอลเขารู้เขาก็มาด่าหรอก อืมอืมจริงจริง นี่พวกเธอ ฉันมีอะไรจะมาแจ้งให้ทราบ ฉันได้ยินข่าวว่าอีอันนาไปแอบดูความลับของบริษัทฉันจุ้นตัวเรื่องอีกแล้วนะยะ ฉันจะ ส่งเธอไปกักขัง ไม่นะคะหนูขอโทษค่ะหนูจะไม่จุ้นเรื่องของคนอื่นแล้วค่ะหนูขอโทษจริงๆค่ะ ฉันจะให้อภัยเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้น เห็นไหมล่ะอันนาจุ้นจนได้เรื่องอีกแล้วเธอก็รู้ <coughs> ว่าการจุ้นเรื่องของคนอื่นคนนั้นคนนี้เนี่ยมันไม่ดีเธอไม่ควรจะทำนะรู้ไหม เธอชอบจุ้นเรื่องคนอื่นหยุดได้เอาเวลาไปอ่านหนังสือใส่สมองหางานหาอะไรทำจะไม่ดีกว่าหรอ ที่กูจะไปนั่งจุ้นเมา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 เรื่องคนอื่นนะ ค่ะพี่เอลซ่าหนูเข้าใจแล้วหนูขอโทษค่ะ จบอย่าง happy ending